สวัสดีครับทุกคนและนี่เห็นโดดเด่นเลย คุณคงจะเคยเห็นรถคันนี้มาสักพักหนึ่งครับ แล้วนี่คือรถ segment ใหม่ครับ เป็นบิ๊กไบค์ในราคาไม่ถึง 400,000 บาทสำหรับเจ้า Transalp 750 คันนี้จาก Honda Big Bike ครับผม สำหรับเจ้า Honda XL750 Transalp ครับ คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 755 cc ครับ สูบคู่วางองศาแข้งจุดระเบิดที่ 270 Unicam 4 วาล์วต่อลูกสูบครับผม แน่นอนครับว่าสำหรับเจ้ารถคันนี้มีดีไซน์ character ให้ใกล้เคียงกับความเป็น Africa Twin และ CRF 450R ที่เน้นการไหลเวียนของอากาศได้อย่างรวดเร็ว แน่นอนครับสำหรับเจ้า Transalp คันนี้ 750 ในเมื่อออกแบบได้รับ DNA จากทั้ง 2 ฝั่งนะ จากทั้ง Africa Twin และ CRF 450R นั่นหมายความว่ารถคันนี้ครับ ถูกออกแบบให้คุณจะชอบลุย รถคันนี้เติมเต็ม หรือคุณจะชอบขี่เที่ยวสายชิล คันนี้ก็ตอบโจทย์ของคุณได้อย่างเต็มที่ อย่างเห็นครับโดดเด่นเลยด้านหน้าล้อขนาด 21 นิ้วสีทองโดดเด่นมาเลยพร้อมดิสเบรกคู่ตรงนี้ครับ แล้วมาแบบ 2 pot นะ ตรงนี้เด่นๆ ล้อหลังสไตล์ adventure ล้อหลังมาพร้อมกับล้อขนาด 18 นิ้วแน่นอนดิสเบรกคู่ตรงนี้ครับผม ยางถามว่าหลายๆ คนคงสงสัยเขาให้ยางแบบกึ่งมาครับ 1 เพราะว่าเจ้ารถคันนี้ทำให้คุณสามารถขี่เที่ยวก็ได้ หรือว่าคุณจะสามารถอยากไปขับขี่ลุย คันนี้ก็ตอบโจทย์เป็นอย่างดี ถามว่าทำไมในการใช้งานค่อนข้างตอบโจทย์เป็นอย่างดี รูปลักษณ์ครับ รูปทรง ด้านหน้าแม้จะค่อนข้างบึกบึนนะ แต่จากช่วงล่างตรงนี้มา ถ้าหลายคนอาจจะคุ้นเคยว่าเมื่อคุณขับขี่รถที่เป็นในรูปแบบของการบุกป่าฝ่าดง รุยๆ นิดๆแฮนด์บาร์ขนาดใหญ่ครับผม รถพร้อมมอบองศาให้คุณได้ยืนสะดวก เพราะว่าตรงเนี้ยเนี่ยตัวถังมีด้านหน้าถังน้ำมันมีขนาดใหญ่ใช่ไหมแต่ว่าเบาะตรงเนี้ยเขาจะเว้าเล็กลงไปทำให้สองขา เวลาคุณขึ้นไปยืนการขับขี่พร้อมกับแฮนด์บาร์ตรงๆอ่ะค่อนข้างทำให้ไม่เมื่อยและควบคุมรถอยู่ในสรีระที่ดี ถามว่าพอควบคุมรถได้อยู่ในสถานะสรีระที่ดีแล้วอ่ะคุณเป็นคนขับขี่ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราควบคุมรถคันนี้ได้อย่างสะดวกแน่นอน 750 ซีซี ตรงนี้ในการใช้งานแรงค่อนข้างเหลือเฟือ และน้ำหนักตัวการที่ไม่ได้หนักเกินไปอ่ะรถแนวนี้ครับ แม้อาจจะดูเหมือนตัวสูงนะ ด้านหน้าเขาให้สูงมา แต่ position ในการนั่งหรือยืนตรงนี้ค่อนข้างต่ำผมที่สูง 173 ก็สามารถขับขี่คันนี้ได้โดยไม่กังวลวอกแวกว่า เฮ้ย รถ adventure มันเป็นรถที่สูง และเราควบคุมมันไม่ได้ครับผม ถังน้ำมันของเจ้า Transalp ครับอยู่ที่ 16.9 นั่นหมายความว่ามากพอที่คุณจะขับขี่ทั้งทางไกลตรงนี้ไม่ต้องกังวลว่าน้ำมันจะไม่เพียงพอหรือน้อยเกินไป และอย่างที่บอกครับ เพราะว่าด้วยรูปลักษณ์ที่แม้จะให้มาเพียวแต่ไซส์ใหญ่บึกบึนขนาดนี้ น้ำหนักรถอยู่ที่ 208 กิโลกรัมเท่านั้นเอง ไม่ต้องกังวลบางทีหลาย ๆ ค่ายบางรุ่นคุณอาจจะเที่ยวกับรถได้ขนาดไซส์ entry level ด้วยซ้ำครับสำหรับน้ำหนัก 208 กิโลกรัมขนาดนี้ ช่วงล่างด้านหน้าไม่ต้องห่วงมาให้กับโชว่าครับ ขนาด 43 มิลตรงนี้ ไม่ต้องกังวลในการขับขี่ ซับแรงเพียงพออย่างแน่นอน ระบบช่วงหลังครับ แน่นอนเป็น Pro Unit Link ครับในการขับขี่ คันนี้เอาจริง ๆ ที่พูดไปทั้งสเปคทั้งนู่นทั้งนี่ผมมองรู้สึกว่ามันเป็นรถที่ราคาค่อนข้างคุ้มค่ามาก ๆ เลยครับ และแน่นอนสำหรับโหมดฟังก์ชันในการขับขี่ตรงนี้ รถมีโหมดฟังก์ชันในการใช้งานมาให้อยู่ที่ประกับฝั่งซ้ายในการควบคุมนะ จาก handlebar ตรงนี้ได้โดยตรงฝั่งขวาในการควบคุม HSTC ช่วย Torque Control ตรงนี้มีควบคุมมาให้ในเรื่องของการใช้งานฟังก์ชันค่อนข้างครบถ้วนหน้าจอ TFT ขนาด 5 นิ้ว ในการเลือกใช้ทั้งด้านอะไหล่ต่างๆ Honda เขาค่อนข้างเป็นการ share market อยู่แล้ว เขาจะใช้ในหลาย ๆ รุ่น เพราะฉะนั้นฟังก์ชันต่างๆ คุณสามารถใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องกังวลครับ คุ้นหูคุ้นตากันอยู่แล้วครับ และสำหรับไฮไลท์เลยครับสำหรับเจ้าคันนี้ครับ Transalp 750 ในเรื่องของโหมดการขับขี่ครับ ให้มาถึง 5 โหมดด้วยกัน ในส่วนแรกก็คือ Gravel แล้วก็โหมด Standard ครับ แล้วก็อีกโหมดหนึงก็คือโหมด Sport นะครับ แล้วก็โหมดของ Rain แน่นอนฝนตกต้องมี และอีกโหมดหนึ่งที่เป็นฟังก์ชันในการขับขี่ที่คุณสามารถปรับแต่งเองได้จะเปิดปิด ABS หรืออะไรในโหมดฟังก์ชันของ User ครับ นั่นหมายความว่ารถคันนี้มีโหมดฟังก์ชันมาให้คุณเลือกได้เต็มไม้เต็มมือมากยิ่งขึ้นนะ คุณเป็นผู้หญิงแม้กระทั่งสตาร์ทอัพในที่นี้หมายถึงคนที่อยากจะมีบิ๊กไบค์คันแรก คุณก็สามารถใช้รถคันนี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับผม และอย่างที่ทุกคนอยากรู้ครับสำหรับราคาของเจ้า Transalp 750 ครับบิ๊กไบค์เนี่ยราคาไม่ถึง 400,000นะครับ ราคาอยู่ที่ 389,000 บาทครับผมสำหรับในเรื่องของ feeling การขับขี่นะครับ ผมบอกเองอาจจะไม่สนุกในการขับขี่ครั้งนี้ เดี๋ยวไปฟังจากปากนักทดสอบด้วยกันครับผม และทุกคนที่อยากรู้ครับสำหรับ feeling ของเจ้า Transalp ตอนนี้ผมอยู่กับตูนแล้วครับเมื่อกี้ตูนได้ลองไปขับขี่มาแล้ว เป็นยังไงบ้างครับเบื้อง
สวัสดีครับ ผมเป็นนักทดสอบของนิสสันมอไซค์นะครับ
แน่นอนครับ นี่ตัวจริงเลยผมเอามาให้แล้วเพราะถ้าผมพูดเองมันจะไม่เต็มปากดูจากชุดซะก่อน อย่างแรกผมถามตูนก่อนเลย Transalp รูปร่างคันนี้หน้าตาเป็นยังไงบ้างสำหรับตูนความรู้สึก
Transalp รุ่นนี้นะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะออกแนวสไตล์ลุยๆ enduro ขี่เที่ยวตามป่าตามเขาอะไรเงี้ยครับ หรือ แม้แต่กระทั่ง touring หรือ ที่ขี่ไกลๆอะไรประมาณเนี้ยครับ
อันนี้สอบถามนิดนึงตูนสูงเท่าไหร่ครับ ส่วนสูงเรา
173ครับ
เบื้องต้นและสำหรับคันนี้สำหรับคุณผู้ชายไทยที่คุณสงสัยว่ามันอาจจะสูงหรือเปล่าครับ เป็นไงบ้างฮะความสูงมีผลไหม
ความสูงคือรุ่นนี้ Transalp นะครับไม่มีผลเลยนะครับ เพราะว่าด้วยเรื่องของน้ำหนักรถที่เบา
อ๋อมันเบาไม่ได้รู้สึกเลยว่ามัน
ใช่ครับ ที่เบาและ การยกรถหรือว่าการตั้งรถขึ้นเพื่อก่อนที่จะออกตัวเนี่ย ก็การขับขี่เนี่ยก็คือมันจะมีน้ำหนักเบาครับ เหมาะสำหรับคนที่ สรีระร่างใหญ่ร่างสูงร่างเล็กได้เหมือนกันหมดเลยครับ
และในเรื่องของท่วงท่าการขับขี่ฮะสมมุติถ้า ผมแบ่งเป็น2ส่วนก็ได้ อันนี้อย่างเราอย่างตูนเนี่ยน่าจะแบบมีขี่แบบท่วงท่าถ้าเกิดขับลุย โอเคไหมหรือว่าแล้วถ้าการขับขี่แบบทั่วไปขี่ touring อะไรอย่างเงี้ย
ก็ในเรื่องของการขับลุยนะครับก็ ถ้ายืน
อืม
ก็จะขับขี่สบายครับเพราะด้วยที่ตำแหน่งแฮนด์ที่สูงขึ้นไม่ต่ำจนเกินไป
อืม
ทำให้เรา ขับขี่สบายและคุมรถได้ง่ายครับ
อืมแล้วอย่างหนีบโครงหนีบขานี่มันจะเข้าช่วงสักตรงไหนครับเมื่อกี้ถ้าได้ยืน
ก็ ช่วงท่านั่งใช่ไหมครับก็คือ
ใช่
ขาเราอ่ะจะหนีบแนบรถได้ดีครับเพราะว่าเขาทำมาเพื่อ slope กับขาเรา ในการขับขี่เวลาท่านั่งหรือท่ายืนครับ
อืม แล้วถ้าเกิดตอนนั่งขี่ฮะทัศนวิสัยมันแตกต่างกันไหม แบบขี่เที่ยวทั่วไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เมื่อยไม่ได้อะไรใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมันก็ไม่ได้เมื่อยได้อะไร ทัศนวิสัยก็ โอเคนะครับโดยรวม
แล้วอย่างเครื่องยนต์ feeling ของเจ้า Transalp คันนี้ครับ โดยส่วนตัวเราเพราะว่าน่าจะได้มีประสบการณ์ขับมาหลากหลายรุ่นเครื่องยนต์ของ Honda บล็อกนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็คืออัตราเร่งอ่ะถือว่าดีเลยครับโอเคเลยตอบสนองได้ดีมากครับ
ดีในที่นี้มันก็หลากหลายมุมเนาะเพราะว่าอย่างอันนี้อาจจะเราอาจจะมีความเชี่ยวชาญถ้าเกิดมันกระโชกโฮกฮากไหมฮะหรือว่าค่อนข้างสุภาพ feeling มันเป็นประมาณยังไง
ถ้าเราจะให้กระโชกห้าก็ได้ก็มันมี
อืม
เทคโนโลยีพิเศษก็คือมีโหมดให้เลือกโหมด ขี่ทางฝน standard หรือไม่ใช้ในการขับแข่งก็ได้คือสปอร์ตครับ
อืม เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่า คุณชอบขับขี่แบบไหนถ้าขับขี่นุ่มนวลคันนี้ก็ตอบโจทย์หรือว่า
ใช่ ใช่ครับคันนี้ก็ตอบโจทย์ครับแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละบุคคลครับ
เพราะฉะนั้นคนมี skill ก็ยิ่งขับสนุก
ใช่ครับ
แล้วคนคุณเป็นชาวบ้านธรรมดาเหมือนผมอย่างเงี้ยขี่ก็ไม่มีปัญหาอะไรคันนี้สนุกแล้วช่วงล่างฮะ feeling เป็นไงบ้าง
ช่วงล่างนี่ ก็คือเรื่องระบบเบรกนี่ โอเคเลยครับแล้วก็เรื่องซับเวลาตกหลุมกระแทกเนี่ยครับก็คือไม่มีการเด้งสวนก็คือซับแรงได้ดีครับ
ก็เรียกว่า พื้นฐานมาเต็มที่ไม่มีปัญหา
ใช่ครับ
และอันนี้ถามตูนนิดนึงในมุมของเราที่รู้สึกว่าถ้าสมมุติอยากจะ modify เจ้าคันนี้ไปในทิศทางแนวไหนของเราบางคนอาจจะชอบแต่ง touring หรือจะไปแต่งลุยน่าจะต้องมีปรับแต่งตรงไหนเพิ่มอันนี้ตามไอเดีย feeling เลยสมมุติตังค์เหลือๆว่ะซื้อมาอยากจะไปแต่งอะไร
ก็คือถ้าเป็นแนว touring นะก็คือใส่ ปี๊บหลังเขาเรียกปี๊บหลัง
อืม
หรือถ้าคนอยากจะเสียงแบบปื๊บป๊าบปื๊บป๊าบหน่อยก็ ใส่เปลี่ยนท่อสักใบหนึ่ง
อ่า
ให้มันมีเสียงเร้าหน่อยครับ
จี๊ดจ๊าดขึ้น
ใช่ครับ
แล้วถ้าจัดทรงถ้าสมมติเอาไปลุยอะไรเงี้ยฮะคิดว่าน่าจะต้องปรับหรือว่าแต่งทรงไหน
ก็คือว่าไม่ต้องจัดทรงแล้วก็คือเขาทำมาเพื่อในการลุยอยู่แล้วครับ
ได้เลยไม่มีปัญหา
ใช่ครับ
แล้วยางตัวเนี้ยฮะ ถ้าเกิดอันนี้มันจะเป็นยางกึ่งเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าถามผมถ้าเกิด บางคนชอบอยากไปขี่ลุยๆก็เปลี่ยนยางก็ได้
ใช่ครับหรือไม่เราก็จะขี่ยางแบบนี้ก็ได้ขี่บนถนนก็ได้ขี่บนทางลูกรังก็ได้ขี่บนเขาก็ได้ครับ แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ครับ
on off แล้วแต่อันนี้แล้วแต่คุณเลือกนะครับนี่ก็คือเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกให้
ใช่ครับ ใช่
คุณได้รู้แล้วกัน อย่างไรก็ตามฮะอย่างที่เราสองคนพูดคุณอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อหรืออย่างไรก็ตามเพราะแต่ละคน ย่อมมีความถนัดความชอบแตกต่างกันผมอยากให้คุณได้ไปลองครับแล้วคุณจะบอกได้ว่าคุณเหมาะกับรถคันนั้นหรือเปล่าหรือสิ่งที่เราสองคนพูดไปมันเป็นจริงอย่างที่เราพูดหรือว่ามีส่วนไหนจริงส่วนไหนเท็จหรือคุณอยากจะค้านยังไงก็อันเนี้ยมาพิมพ์บอกกันได้สำหรับวันนี้ผมกับตูนนะครับนักทดสอบจากนิตยสารมอเตอร์ไซค์ขอลาไปก่อนครับแล้วยังไงก็ตามคุณชอบหรือไม่ชอบกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามในทุกช่องทางของนิตยสารมอเตอร์ไซค์ด้วยครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ